ละครการกุศล
หนูมีความสุขใช่ไหมคะมีความสุขไหมคะหนูมีความสุขไหมคะ หนูไปเที่ยวไหนมาบ้างคะวันนี้บอกสิ คุยสิคะ
ใครเล่นเป็นคนบ้าวะ
คุยสิคะคุยสิคะ คุยสิคะคุยสิคะ น่ารักไหมคะหนูคิ้วมากเลยค่ะ คิ้วมากเลยค่ะ อาจิจิจิ โฟม โฟมเอ้ยอุ๊ย ไม่ยอมอ่ะไม่ยอมอ่ะค่ะ โฟมเอ้ย น้องโฟมขา น้องโฟมขา ถีบแล้วค่ะหนูถีบย่าแล้วค่ะ ถีบย่านะคะ น้องโฟมขา อย่าบังตาตัวเองสิคะ น้องโฟมเงียบเลย เงียบเลย ไม่มีแอะเลย เงียบเลยค่ะ มีขยับแล้วค่ะ ก็มันนึกว่าหุ่นยนต์เถอะไม่ขยับเลย ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะน้องโฟมขา น้องโฟมขา โอ้ยดูนะ ดูเขาทำใส่ชุดสวย จะนอนแล้วค่ะเปิดแอร์ค่ะ Good night ค่ะ Good night ค่ะ Good night นะคะโอเค โอเค โอเค โอ้โหแทบทิ่มตัวแบบนี้ ดูเป็นคน ถีบอยู่ค่ะถีบหญ้าค่ะ หนูถีบหญ้าค่ะ ดูที่ตัวค่ะ น้องโฟมขา น้องโฟมขาคุยหน่อยค่ะ โอ้ยโอ้ยอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะโอ้โหมันอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะหนูโอ้ยมันอย่างนั้นโอเคค่ะโอเคค่ะเข้าใจแล้วค่ะ โอเคค่ะเข้าใจค่ะ ยังไงต่อคะยังไงต่อ มันทำท่ายังไงอีกคะมันทำท่าจะร้องไห้แล้วค่ะ <laughs> มันจะร้องแล้วค่ะ มันจะร้องแล้วค่ะ มันจะร้องแล้วค่ะมันจะร้องแล้วค่ะมันจะร้องแล้วค่ะ หนูยืนได้แล้วค่ะอ้าวมันจะร้องอีกแล้วค่ะหนูจะร้องอีกแล้วนะคะหนูจะร้องไห้แล้วค่ะ จะร้องไห้แล้วค่ะ จะร้องไห้แล้วค่ะจะร้องไห้แล้วค่ะ bye bye ก่อนเร็วโฟม bye bye ก่อนเร็วจะไปแล้วค่ะหนูจะไปนอนแล้วนะคะ bye bye ทุกคนก่อนค่ะเร็ว bye bye ก่อนค่ะหนู bye bye ค่ะ งาน bye bye ก่อนค่ะ <laughs> เจอกันใหม่นะคะ บอกเขาด้วยอย่าลืมกด Subscribe นะคะกดไลค์ด้วยค่ะกดแชร์ด้วยค่ะยิ้มด้วยค่ะน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะโฟมบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย